เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม One Punch Man The Strongest สำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะพาไปดูทีมคอมโบอมตะของผมทั้งฝั่งศึกดวลปีศาจกันนะเป็นทีมที่ไม่ต้องเป็นตัวละครอย่างซอมบี้แมนก็สามารถเป็นอมตะได้นะครับทีมที่ผมพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นทีมนี้เลยนะครับผมส่วนสองตัวละครที่เอามาทำคอมโบกันแล้วเรียกว่าเป็นอมตะได้เลยเนี่ยก็จะมีเจ้าตัวละครอย่างโกเคสึแล้วก็เจ้าตัวละครอย่างอาชูราคาโบโตะนะครับสองตัวละครนี้นะครับเวลาลงทีมด้วยกันแล้วเนี่ยมัน support กันดีมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะเจ้าตัวละครโกเคสึนะครับที่มันเข้ามาแล้วก็มี skill passive ในการเพิ่มการ heal นะครับคือมันจะเพิ่มอัตราการรักษาใน turn แรกนะครับผมถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าเราอัพขึ้นห้าดาวนะครับจะทำให้ด้วงผมเนี่ยปกติแล้วนะครับเวลามัน ulti มันก็จะ heal เลือดมาประมาณหนึ่งล้านสามแสนนะครับแต่ถ้าได้ skill passive ของเจ้าตัวละครโกเคสึช่วยในสอง turn แรกนะครับเวลามัน ulti มันก็จะ heal เลือดขึ้นมาถึงสองล้านเลยนะครับจะทำให้การที่ฝั่งตรงข้ามนะครับผมจะเก็บทีมอมตะทีมนี้ของผมได้เนี่ยเขาจำเป็นที่ต้องมีตัว damage แรงๆนะครับในการจัดการด้วงผมนะครับให้ได้ตั้งแต่ turn แรกนะครับเพราะถ้าจัดการด้วงผมไม่ได้ใน turn แรกเนี่ยแล้วมันได้งัดสวนมานะครับโอกาสที่จะเอาด้วงผมลงเนี่ยก็ค่อนข้างยากและยังไม่หมดจากด้วงนะครับก็ยังมีเจ้าตัวละครโกเคสึที่มัน ulti ได้แรงมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับผมว่ามีใครในโหมดไต่เขาบ้างนะครับที่เขามีโอกาสที่จะล้มผมได้นะครับผมในโหมดไต่เขานะคนแรกก็ไม่ต้องเดานะครับจะเป็นกายหงิดอยู่แล้วนะครับกายหงิดเขาก็มาตีผมอยู่บ่อยๆนะครับส่วนคนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นคนนี้นะครับผมมาจากเซิร์ฟเวอร์สิบสามนะแต่ในศึกดวลเราก็คงจะไม่ได้เจอเขาอยู่แล้วนะครับก็คนที่เขามาตีผมบ่อยมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งฮีโร่แล้วก็ทางฝั่งปีศาจแต่พักหลังๆนะครับหรือว่าในช่วงประมาณ สองถึงสาม วันที่ผ่านมาผมไม่ได้เข้าไปตีเขาในทางฝั่งไต่เขาฮีโร่แล้วนะครับแล้วก็อันดับฮีโร่ผมก็รู้สึกว่าจะตกมาอันดับหกนะซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่ได้ซีเรียสสักเท่าไหร่นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยผมจะมาเน้นทีมปีศาจแบบเต็มรูปแบบนะครับซึ่งทางฝั่งปีศาจเนี่ยเขาก็มาตีผมอยู่บ่อยๆเลยนะครับเนี่ยซึ่งการที่เขาตีผมบ่อยๆนะครับเขาก็มีโอกาสที่จะเอาชนะผมได้นะเพราะว่าตัวละครของเขานะครับเจ้าโบลอสของเขาเนี่ยเตะได้แรงมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะเปิด replay ดูสักเกมแล้วกันจะเป็นเกมเมื่อ แปดถึงเก้า ชั่วโมงที่แล้วนะครับให้ท่านผู้ชมโฟกัสที่โบลอสของเขานะครับผมว่าเตะได้แรงมากๆเลยนะครับก็มาดูโบลอสเขาเตะกันนะครับ ทำ damage ไปที่ห้าล้านแปดแสนเลยนะครับคือถ้าเขามาเตะด้วงผมแล้วด้วงผมไม่ติด skill ไม่ย่อท้อเนี่ยยังไงด้วงผมก็ตายนะแต่ว่าเขาเคยเอามาเตะด้วงผมแล้วนะครับแต่ว่าโดน passive ไม่ย่อท้อของเจ้าด้วงเนี่ยทำให้ทีมเขาตายเองนะครับ และหลังจากนั้นนะครับก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมเพราะว่าหลังจากที่โบลอสเขาได้เตะไปใน turn แรกแล้วนะครับใน turn ที่สองเนี่ยโบลอสเขาก็จะไม่ได้โชว์เลยนะเพราะเจ้าตัวละครโกเคสึผมก็ทำการเก็บโบลอสเข้าไปได้ใน turn ที่สองนะครับและหลังจากนั้นก็จะเป็นการใช้เวลานะครับผมในการจัดการด้วงเขาให้ลงนะเพราะเวลาที่มันเหลือแบบนี้นะครับฝั่งตรงข้ามเหลือด้วงแล้วทีมผมเหลือด้วงกับโกเคสึนะครับมันจะใช้เวลาในการเก็บด้วงเขาค่อนข้างนานมากๆเลยนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะเอาด้วงเขาไม่ลงเลยนะครับถ้าด้วงเขาเลือดเยอะมากๆนะก็คู่นี้ผมก็ขอกดข้ามไปเลยแล้วกันนะครับเพราะผมชนะนะแต่กว่าจะเอาด้วงเขาลงเนี่ยก็ใช้เวลาไปถึง turn ที่หก turn ที่เจ็ดได้เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ล้มผมได้ในโหมดไต่เขาทั้งฝั่งปีศาจคนแรกก็จะเป็นกายหงิดนะครับส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะ ล้มทีมผมได้ในโหมดไต่เขาเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาจะมาจากเซิร์ฟเวอร์ สิบสาม นะและในคลิปนี้นะครับผมก็เลยจะมารีวิวทีมนี้ของผมนะครับที่ผมพูดว่ามันเป็นทีมคอมโบอมตะนะครับผมว่ามันจะโหดขนาดไหนนะโดยการไล่ทำการท้าสู้คนในโหมดไต่เขานะครับแต่ผมจะทำการสู้กับคนที่มาจากเซิร์ฟเวอร์ สิบสอง แค่นั้นนะครับส่วนคนเซิร์ฟเวอร์ สิบสาม เนี่ยท้าสู้ไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับในทางฝั่งศึกดวลปีศาจก็คงไม่มีโอกาสได้เจอเขานะครับเว้นแต่ว่าทางเกมจะรวมเซิร์ฟนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าจะมีคนจากเซิร์ฟเวอร์ สิบสอง คนไหนบ้างนะครับที่ทีมปีศาจเขาอยู่อันดับสูงๆในโหมดไต่เขานะครับเดี๋ยวเราจะไปลองท้าสู้กับเขาดูนะคนแรกนะครับผมก็จะเป็นก๊อตนะครับอยู่อันดับที่หกนะคือก๊อตเนี่ยผมได้ลองท้าสู้ตอนที่ผมได้เจ้าโกเคสึเข้ามาใหม่ๆนะครับเดี๋ยวเปิดประวัติการต่อสู้ให้ดูนะครับเมื่อประมาณสามสิบสี่ชั่วโมงที่แล้วนะครับผมได้ทำการท้าสู้ก๊อตไปนะครับผลก็อย่างที่เห็นนะครับผมพ่ายแพ้นะแต่ผลที่ผมพ่ายแพ้เนี่ยก็เพราะว่าทีมผมนะครับเก็บตัว damage หลักของทีมก๊อตเนี่ยลงไปหมดแล้วนะครับเจ้าโบลอสก็ตายไปแล้วนะเพียงแต่ว่ามันเหลือแค่ด้วงตัวเดียวนะครับที่ผมเอาไม่ลงแล้วมันก็ยื้อกันไปถึงสิบ turn นะครับและเกมนี้นะครับถ้าฝ่ายไหนไปท้าสู้แล้วฝ่ายที่ป้องกันนะครับสามารถยื้อได้ถึง turn ที่สิบเนี่ยฝ่ายที่ท้าสู้ก็จะแพ้ไปนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมว่าหลังจากผ่านมา สามสิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยทีมของผมตอนนี้นะครับมีความสามารถในการเอาด้วงของก๊อตลงได้หรือยังนะครับเดี๋ยวขอเช็คทีมก๊อตหน่อยละกันทีมก๊อตนะครับก็จะมีโกเคสึเข้ามาแล้วนะครับก่อนหน้านั้นที่ผมเข้าไปตีเนี่ยเขายังไม่ได้ใส่โกเคสึเข้ามาในทีมนะก็เดี๋ยวเราไปลองหน่อยละกันนะครับเกมเริ่มมานะครับก็จะเป็นโกเคสึฝั่งก๊อตนะครับผมได้ทำการ ulti เปิดมาก่อนนะครับทำการติมา damage ที่หนึ่งล้านแปดแสนนะครับก็อาจจะเบาหน่อยนะเพราะโกเคสึเขาเนี่ยยังอยู่แค่ขอบม่วงเท่านั้นนะครับแล้วก็โดนโกเคสึผมสวนไปห้าล้านสี่แสนนะหลังจากนั้นด้วงเขาก็งัดมานะครับฮิวเลือดมาหนึ่งล้านแปดแสนด้วงผมก็ทำการงัดต่อไปนะครับฮิวเลือดมาสองล้านสองแสนนะคือใน turn แรกนะครับถ้าทีมไหนมีโกเคสึแล้วยืนหลังด้วงนะครับการที่เราจะฆ่าด้วงได้ตั้งแต่สอง turn แรกเนี่ยจะเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะครับเพราะว่าเวลามันงัดเนี่ยมันจะฮิวเลือดกลับมาได้โหดมากๆและพอเข้า turn ที่สองนะครับโกเคสึก๊อตก็ตายแล้วนะครับและด้วงเขาก็งัดมานะครับผมและด้วงผมก็ทำการงัดกลับไปนะครับผมหวังว่าผมจะสามารถเก็บด้วงก๊อตได้ก่อน turn ที่สิบนะครับ เข้าใน turn ที่ห้านะครับก็ยังเป็นโกเคสึผมได้เปิดก่อนมาเดินนะครับทำการติไป damage ที่ แปดแสนห้าหมื่น นะครับและด้วงก๊อตก็ตายไปใน turn ที่ห้านะหรือว่าตอนนี้นะครับทีมผมนะครับได้มีการพัฒนาจากเมื่อ สามสิบสี่ ชั่วโมงที่แล้วนะครับที่ไม่สามารถเอาด้วงก๊อตลงได้นะครับผมแต่มาในวันนี้นะครับทีมผมก็สามารถเอาด้วงก๊อตลงได้แล้วนะครับพอจบจากก๊อตเนี่ยก็เจออีกคนหนึ่งนะครับที่มาจากเซิร์ฟเวอร์ สิบสอง เหมือนกันนะครับเขาอยู่อันดับเจ็ดในโหมดไต่เขาด้วยนะขอเช็คทีมเขาหน่อยละกันนะครับทีมเขาก็มีโกเคสึอยู่ที่สามดาวแล้วก็ขอบทองนะครับสี่ขีดนะก็เดี๋ยวเรามาท้าสู้เขาดูนะครับผมว่าทีมเขาจะโหดกว่าทีมผมหรือเปล่านะครับก็กดท้าสู้ไปเลยนะเริ่มมาเนี่ยก็จะเป็นโกเคสึฝั่งเขาได้ ulti มาก่อนเลยนะครับแล้วก็จะตามต่อที่ยุงนะ ulti มา damage สองล้านนะครับก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับหลังจากนั้นยุงเขาก็ ulti มานะครับผมแถวหน้าผมหายไปเหลือแค่ด้วงตัวเดียวเท่านั้นนะครับต่อไปก็จะเป็นทางฝั่งผมได้สวนบ้างนะครับโดยเจ้าตัวละครอย่างโกเคสึ ulti ใน turn แรกนะครับผม damage ห้าล้านนะครับและหลังจากนั้นด้วงก็เข้าไปงัดนะครับผมก็มาดูกันว่าทีมนี้เขาจะยื้อไปได้นานขนาดไหนนะเพราะดูแล้วทีมเขาน่าจะไม่ชนะทีมผมนะครับ โกเคสึเขา ulti ใน turn ที่สองนะครับ damage สองล้านห้านะครับผมแล้วก็โดนสะท้อนตายไปนะสำหรับเจ้าตัวละครยุ่ง ด้วงเขาก็เข้ามางัดด้วงผมนะครับและหลังจากนั้นในโกเคสึผมก็เข้าไป ulti นะครับผม damage ล้านหกนะและเจ้าโกเคสึของเขานะครับก็ตายไปแล้วนะครับและด้วงผมก็เข้าไปงัดด้วงเขายังไม่ตายนะแต่ยังเหลือโบลอสในการตีธรรมดานะครับก็เรียบร้อยนะครับทีมเขาก็แพ้ทีมผมไปคนหนึ่งนะจบจากคนนี้นะครับเราก็เลื่อนหาต่อกันเลยแล้วกันนะครับมีใครมาจากเซิร์ฟเวอร์สิบสองอีกไหมอาจจะเป็นคนนี้นะครับผมคนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าในศึกดวลสัปดาห์ที่แล้วที่ผมเป็นแชมป์เนี่ยเขาก็เข้าชิงด้วยนะครับเดี๋ยวขอดูทีมเขาหน่อยแล้วกันเขาก็ยังคงใช้เป็นทีมชุดเดิมนะครับที่เขาสามารถเข้ามาชิงกับผมได้แต่ว่าในตอนนี้นะครับทีมผมมีเจ้าตัวละครอย่างโกเคสึเข้ามาแล้วนะก็มาดูกันว่าทีมเขาเนี่ยจะสู้กับทีมผมได้สูสีเหมือนคู่ชิงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นการแพ้แบบขาดลอยนะคลิปนี้ผมค่อนข้างอวยทีมตัวเองพอสมควรนะครับเพราะโกเคสึในทีมปีศาจเนี่ยมันค่อนข้างโกงจริงๆนะครับก็กดท้าสู้ไปเลยนะเริ่มเกมมานะครับก็จะเป็นโกลิบาสฝั่งเขาได้เปิดก่อนนะครับผมทำการ ulti มา damage ที่หนึ่งล้านนะติดสถานะกัดก่อนไปสามตัวแล้วก็เจ้าตัวละครโกเคสึผมก็เข้าไปต่อยใน turn แรกนะครับ damage หกล้านหกนะครับเรียกว่าตัว damage ฝั่งเขาเนี่ยหายกันเกือบหมดเลยก็ว่าได้นะครับจะเหลือแค่ราชาทะเลลึกตัวเดียวที่น่าจะเป็นตัว damage ฝั่งเขานะครับและด้วงผมก็เข้าไปงัดเอาเลือดคืนมาสักหน่อยนะครับก็เลือดเต็มนะครับผมเรียกว่าโกงมากๆสำหรับ skill passive ของเจ้าตัวละครโกเคสึนะครับเข้า turn ที่สองนะครับมาดูกันว่าทีมผมจะจบทีมเขาได้ใน turn ที่สองเลยหรือเปล่านะ turn ที่สองนะครับเจ้าตัวละครโกเคสึผมก็เข้าไป ulti นะครับผม damage อยู่ที่ประมาณเจ็ดล้านสามแสนนะครับก็เรียกได้ว่าทีมผมตอนนี้นะครับโหดกว่าในศึกดวลปีศาจสัปดาห์ที่แล้วพอสมควรเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับทีมคอมโบอมตะของผมนะครับระหว่างเจ้าด้วงแล้วก็โกเคสึนะครับผมซึ่งคนในเซิร์ฟเวอร์สิบสองที่น่าจะเอาผมลงได้ในตอนนี้ก็น่าจะมีแค่กายหงิดคนเดียวนะครับส่วนคนที่เหลือนะครับที่ผมยังไม่ได้ไปท้าสู้ด้วยเนี่ยก็ยังมีหลายคนที่มีโอกาสที่จะเอาทีมนี้ของผมลงนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมของ อาร์ วัน นะครับ อาร์ วัน เขาก็อยู่อันดับที่สิบเอ็ดของโหมดไต่เขาด้วยนะครับทางฝั่งปีศาจนะทีมเขาเนี่ยก็มีด้วงขอบแดงนะครับผมแล้วก็เจ้าตัวละครอย่างโกเคสึด้วยนะครับทีมเขาก็มีโอกาสที่จะเอาทีมผมลงเหมือนกัน และก็อีกคนหนึ่งนะครับอยู่ด้านล่าง อาร์ วัน เลยนะครับผมจะเป็นโปเต้นะสำหรับทีมโปเต้นะครับเขาก็จะมีโบลอสขอบแดงนะครับที่ถ้าได้เตะด้วงผมแล้วด้วงผมตายเนี่ยเขาก็จะสามารถทำลาย combo ทีมอมตะของผมได้เลยนะครับก็เป็นว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปที่ผมพามาดูทีมคอมโบอมตะนะครับผมระหว่างเจ้าด้วงแล้วก็โกเคสึนะคือในสอง turn แรกเนี่ยถ้าจะเอาเจ้าด้วงแล้วก็โกเคสึผมลงได้เนี่ยจำเป็นต้องมีโบลอสที่เตะแรงๆนะครับเตะเหมือนคนในเซิร์ฟสิบสามนะครับที่เตะที damage หกเจ็ด ล้านประมาณนั้นนะครับถึงจะเอาเจ้าตัวละครด้วงผมลงแล้วก็โกเคสึผมลงในสอง turn แรกนะว่าในสอง turn แรกนะครับ passive ของโกเคสึเนี่ยมันค่อนข้างโกงมากๆเลยนะครับก็เป็นว่านะครับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ bye bye นะครับ